สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ทิปก็จะมารีวิวการไปทำวีซ่าคู่หมั้นที่ VFS Global ของประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งVFS เนี่ยเขาเปลี่ยนสถานที่เนาะจากตรงเดิมเนี่ยอยู่แถวสุขุมวิทใช่ไหมคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแถวพระราม 9 ซึ่งวิธีที่ทิปจะมาบอกวันนี้นะคะ เป็นวิธีที่เราเนี่ยเดินทางโดยใช้ MRT นะคะ สำหรับใครที่เดินทางโดยการใช้ MRT เนี่ยสามารถมาลงที่สถานี MRT พระราม 9 ได้นะคะ ซึ่ง สำหรับใครที่มาแล้วนะคะ ให้ลงที่ MRT พระราม 9 ให้เดินมาทางออกประตูที่ 3 นะคะ เพื่อไป G Tower แกนรามา 9 นะคะ เดี๋ยวทิพจะแปะรูปให้นะคะ ทุกคน จากนั้นให้เดินไปเรื่อยๆ จะเห็นป้าย G Tower ใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะรูปให้เหมือนกัน จากนั้นให้เราเลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 1 นะคะทุกคน แล้วก็จะเห็นทางออกจากตึก G Tower เนาะ แล้วก็พอเราไปแล้วนะคะ เขาจะมีบริการนั่งรถกอล์ฟหรือ Shuttle Bus นะคะ เพื่อไป The Shop at Bell นะคะ ตึกที่เราจะไปทำวีซ่า ซึ่งตารางเดินรถนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะ นี้ฟรีนะคะ ทุกคนสามารถไปรอคิวขึ้นที่นั่นได้ แล้วก็ เราก็จะขึ้นไปประมาณไม่ถึง 5 นาทีค่ะทุกคน แล้วก็จะนั่งรถไปชมวิวสวยๆ ระหว่างตึกก็ได้นะคะ แล้วก็พอไปถึงแล้วนะคะ ตึก The Shop แล้วนะคะ เราก็เดินเข้าไปในตึก แล้วก็มันก็จะมีป้ายว่า VFS นะคะ แต่ละคนก็ขึ้นไปเนาะ แล้วก็ขึ้นไปบันไดเลื่อนชั้น 1 นะคะ จะมีป้ายบอกก่อนขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ และเราก็กลับมาที่รถกอล์ฟเนาะ สมมุติว่าเราทำเอกสารอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเดินกลับมารอขึ้นรถกอล์ฟเหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะมีตารางเวลามารับนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งก็จะมาแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ